บ้านเล็กๆหลังหนึ่งในไนจีเรีย มีหญิงสาวหลายสิบคนตั้งครรภ์พร้อมกัน และพ่อของเด็กในท้องของพวกเธอคือคนเดียวกัน หลังจากที่หญิงสาวเหล่านี้คลอดลูก พวกเธอและทารกแรกเกิดก็จะหายตัวไปพร้อมกัน ตำรวจท้องถิ่นกลับไม่รู้สึกแปลกใจอะไร กับปรากฏการณ์ประหลาดนี้เลย ที่มีหญิงสาวตั้งครรภ์และทารกหายตัวไป เรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ มีความลับอะไรกันแน่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บันทึกพิศวง เรามาเริ่มต้นเรื่องราวของวันนี้กันค่ะ วันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม ตำรวจไนจีเรียได้ปิดล้อมบ้านหลังเล็กๆในรัฐริเวอร์ส โดยพวกเขาทั้งหมดได้กลั้นหายใจ กลัวว่าจะทำให้คนในบ้านตกใจ หลังจากยืนยันว่าเป้าหมายของภารกิจอยู่ภายในเรียบร้อยแล้ว ตำรวจก็เข้าดำเนินการทันที หลังจากเสียงกรีดร้องและความวุ่นวายผ่านไปสักพัก คนจำนวนหนึ่งก็ถูกนำตัวออกมาจากห้อง ในกลุ่มนี้มีเด็กชายวัย สิบเจ็ด ปี และชายวัยกลางคนอายุประมาณ สี่สิบ ปี ส่วนที่เหลือเป็นหญิงสาวกว่า สิบ คน ที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี ที่น่าตกใจคือ หญิงสาวเหล่านี้ต่างก็ตั้งครรภ์ และพ่อของเด็กส่วนใหญ่ คือชายสองคนที่ถูกจับพร้อมกัน ทำไมเด็กสาวถึงตั้งครรภ์พร้อมกัน แล้วทำไมพวกเธอถึงคลอดลูกให้กับผู้ชายคนเดียวกัน โดยคำถามเหล่านี้ ตำรวจไนจีเรียมีคำตอบอยู่แล้ว เพราะบ้านหลังเล็กๆนี้ไม่ใช่สถานที่แรกที่ถูกตรวจพบ มันเหมือนกับที่อื่นๆในไนจีเรีย ที่เป็นโรงงานผลิตทารกขนาดเล็ก และหญิงสาวเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการให้กำเนิดทารก ส่วนชายสองคนนั้นเป็นพ่อของเด็ก แต่ทำไมเด็กสาวเหล่านี้ถึงกลายเป็นเครื่องมือในการให้กำเนิดลูก และลูกๆของพวกเธอจะมีชะตากรรมยังไงต่อไป หลังจากการสอบสวน ตำรวจก็ได้ทราบที่มาของหนึ่งในเด็กสาว เธอชื่อกิฟต์ พ่อแม่ของเธอเสียชีวิตหมดแล้ว เธอจึงอยู่กับน้องชายตามลำพัง จนกระทั่งได้พบกับแฟนหนุ่มที่เธอรัก ด้วยความที่เธอขาดความรักและความมั่นคงในชีวิต เธอจึงตกหลุมรักคำหวานของชายคนนั้นอย่างรวดเร็ว ความสัมพันธ์ของพวกเขาเติบโตอย่างรวดเร็ว และเธอก็ตั้งครรภ์กับแฟนหนุ่มของเธอ ด้วยความดีใจ เธอจึงบอกข่าวดีนี้ให้แฟนหนุ่มรู้ เธอคิดว่าในที่สุด เธอจะมีครอบครัวของตัวเองสักที แต่แฟนหนุ่มที่เคยอ่อนโยนและเอาใจใส่ กลับเปลี่ยนไปทันที เขาบอกให้เธอทำแท้งและเลิกกับเธอ ความเชื่อทางศาสนาของกิฟต์ทำให้เธอไม่สามารถทำแท้งได้ แต่เมื่อแฟนหนุ่มไม่ยอมรับผิดชอบ เธอก็ไม่สามารถเลี้ยงดูเด็กคนนี้ และน้องชายของเธอได้ด้วยตัวเอง ด้วยความไม่รู้ว่าจะทำยังไง เธอจึงร้องไห้ทุกวัน จนกระทั่งเพื่อนของเธอไม่สามารถทนเห็นสภาพนี้ได้ และบอกว่ามีวิธีที่จะช่วยให้เธอหลุดพ้นจากสถานการณ์นี้ เธอแนะนำกิฟต์ให้รู้จักกับป้าคนหนึ่ง ป้าคนนั้นบอกว่าจะดูแลกิฟต์จนกว่าเธอจะคลอดลูก แล้วจะช่วยเธอแก้ปัญหาการเลี้ยงดูลูก พร้อมกับให้เงินเธอจำนวนหนึ่ง ถ้าเป็นลูกชายจะได้แปดแสนไนรา ถ้าเป็นลูกสาวจะได้เจ็ดแสนไนรา ซึ่งประมาณ สองหมื่น กว่าบาท แม้ว่ากิฟต์จะไร้เดียงสา แต่เธอก็รู้ว่าในโลกนี้ไม่มีเรื่องดีๆแบบนี้ เมื่อเธอถามซ้ำ ป้าคนนั้นจึงยอมพูดความจริงออกมา ที่จริงแล้วป้าคนนั้นยินดีช่วย เพราะเด็กในท้องของเธอ เด็กที่กิฟต์มองว่าเป็นภาระ แต่สำหรับป้าคนนั้น เด็กคือเงิน หลังจากตั้งครรภ์สิบเดือนแล้วขายลูกของตัวเอง อาจฟังดูโหดร้าย แต่สำหรับกิฟต์ที่ยากจน นี่คือทางออกเดียวของเธอ หลังจากต่อสู้กับความคิดตัวเองอยู่หลายวัน กิฟต์ก็ได้ติดต่อป้าคนนั้นและตกลงทำข้อตกลง เมื่อกิฟต์ถูกตำรวจช่วยเหลือออกมาจากบ้านหลังเล็กๆนั้น เธอยังคงต้องเลี้ยงลูกในท้องของเธอเอง แต่บางที เธออาจไม่สามารถทนรับภาระในชีวิตได้ และอาจหาป้าคนอื่น เพราะในไนจีเรีย การซื้อขายแบบนี้มีไม่น้อย และเป็นอุตสาหกรรมที่มีความต้องการสูง นอกจากเด็กสาวที่มาหาพวกเขาเองอย่างกิฟต์แล้ว ยังมีอีกหลายคนที่ถูกบังคับให้เป็นเครื่องมือในการให้กำเนิดเด็ก ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า ในเมืองเล็กๆทางตอนเหนือของไนจีเรีย มีเด็กหญิงวัย สิบหก ปี ชื่อมิเรียม เธอหาของเหลือกินในค่ายผู้ลี้ภัยตามปกติ เธอไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว แม้เธอจะรู้ว่าในค่ายผู้ลี้ภัยนี้สามารถอดตายได้ตลอดเวลา แม้แต่หนูก็ยังหาของกินแทบไม่ได้ แต่ในวันนั้น มิเรียมได้พบกับคนที่เปลี่ยนชีวิตของเธอ ขณะที่มิเรียมยังคงหาอาหารไม่เจอ และคิดจะล้มเลิก ผู้หญิงที่แต่งตัวหรูหราก็ปรากฏตัวขึ้น เธอแนะนำตัวเองว่าชื่อป้าคิคิ และได้พูดกับมิเรียม คิคิบอกว่าเธอทำงานที่เมืองเอนูกู ทางตะวันออก แม้ว่าเธอจะเคยยากจนมาก่อน แต่ตั้งแต่เธอได้ทำงานในบ้านของคนรวยที่เอนูกู ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปทันที ไม่ใช่แค่มีกินมีใช้เท่านั้น แต่ยังสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้อีกด้วย หลังจากได้ฟังเรื่องราวของคิคิแล้ว มิเรียมก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอิจฉา ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ที่บ้านเกิดของเธอ ถูกโจมตีโดยกลุ่มผู้ก่อการร้าย เธอก็เหลือแค่ลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติคนเดียว สองสาวน้อยพยายามเอาชีวิตรอดในค่ายผู้ลี้ภัย ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย หากเธอสามารถไปทำงานในเมืองใหญ่ได้เหมือนคิคิ บางทีชีวิตของเธออาจจะเปลี่ยนไป คิคิเห็นความหวังในดวงตาของมิเรียม จึงบอกอย่างใจดีว่า ถ้ามิเรียมเชื่อใจเธอ เธอจะช่วยหางานที่เหมือนกันให้ แม้การได้รับความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้าที่เพิ่งเจอกันครั้งแรก จะทำให้มิเรียมกังวล แต่เธอคิดไม่ออกว่าจะมีอะไรที่แย่ไปกว่าการอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยนี้อีกแล้ว ดังนั้นเธอจึงตอบตกลงทันที และขอให้คิคิพาลูกพี่ลูกน้องของเธอไปด้วย เมื่อได้ยินคำขอของมิเรียม คิคิก็ไม่รู้สึกลำบากใจเลยแม้แต่น้อย แต่กลับรู้สึกดีใจอยู่บ้าง โดยเธอบอกให้มิเรียมวางใจ ว่าจะจัดการทุกอย่างให้เอง มิเรียมที่ไร้เดียงสาไม่ได้ตระหนักเลย ว่าเธอกับลูกพี่ลูกน้องกำลังจะตกลงไปในกับดักที่น่ากลัว หลังจากการเดินทางหลายต่อ มิเรียมและลูกพี่ลูกน้องของเธอก็มาถึงเมืองเอนูกู พวกเธอเดินตามคิคิลงจากรถในเมืองเล็กๆที่ห่างไกล เมื่อเห็นสภาพแวดล้อมที่ไม่เจริญ มิเรียมที่เคยรู้สึกตื่นเต้นก็เริ่มรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ สถานที่ที่รกร้างแบบนี้จะเป็นที่อยู่ของคนรวยได้ยังไง ยังไม่ทันที่เธอจะคิดให้กระจ่าง คิคิก็พาพวกเธอเข้าไปในบ้านที่ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ บ้านนี้ถูกล้อมด้วยกำแพงสูงสี่ด้าน และมีบ้านสองหลังที่ประตูถูกล็อกสนิท เผยให้เห็นความลึกลับที่บรรยายไม่ถูก เมื่อเข้าไปในบ้าน มิเรียมไม่ได้พบกับเจ้าของบ้านที่เธอจะต้องถูกสัมภาษณ์ แต่กลับเห็นกลุ่มเด็กสาวที่มีอายุไล่เลี่ยกับเธอ เธอรู้ดีว่าในไนจีเรีย ผู้ชายมีสถานะสูงกว่าผู้หญิง เพราะผู้ชายมีแรงมากกว่า ดังนั้นคนรวยส่วนใหญ่จึงมักจะจ้างผู้ชายเป็นผู้ช่วย แต่ทำไมบ้านหลังนี้ถึงมีแต่ผู้หญิงเกือบทั้งหมดล่ะ มิเรียมที่รู้สึกไม่สบายใจ อยากถามคิคิว่าเมื่อไหร่จะเริ่มการสัมภาษณ์ แต่ยังไม่ทันที่จะถาม คิคิก็พาเธอและลูกพี่ลูกน้องแยกกันเข้าไปในห้องนอนแต่ละห้อง ยังไม่ทันที่จะเริ่มงานก็ได้ที่พักแล้ว ซึ่งที่พักก็ดูดีมาก มันดูแปลกเกินไป และระหว่างที่เดินไปยังห้องพัก มิเรียมก็สังเกตเห็นห้องพักอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่มีคนอยู่ สามถึงสี่ คนต่อห้อง ในฐานะที่เธอและลูกพี่ลูกน้องเพิ่งมาถึง ไม่น่าจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษแบบนี้ เมื่อความกังวลในใจของมิเรียมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เธอจึงอยากถามคิคิให้แน่ใจ แต่ตั้งแต่พวกเธอเข้ามาในห้อง ก็ไม่มีใครเห็นคิคิอีกเลย ประตูห้องก็ถูกล็อกอย่างแน่นหนา เธอตะโกนเรียกคน แต่ก็มีแค่ลูกพี่ลูกน้องที่ตอบกลับ หญิงสาวคนอื่นๆที่อยู่ในนี้ไม่มีใครสนใจเลย พวกเธอดูเหมือนซอมบี้ที่ไร้ชีวิตจิตใจ ในที่สุด มิเรียมก็รู้ว่าตัวเองตกอยู่ในกับดัก แต่สิ่งที่เธอคิดไม่ถึงคือ ฝันร้ายจะมาเร็วขนาดนี้ กลางดึก มิเรียมหลับไปด้วยความหวาดกลัว แต่พอเธอหลับไปได้ไม่นาน ก็ได้ยินเสียงฝีเท้านอกห้อง ประตูห้องของเธอก็ถูกเปิดออก มิเรียมสะดุ้งตื่นขึ้นทันที ด้วยแสงสลัวจากทางเดิน เธอเห็นว่าคนที่เข้ามาเป็นชายแปลกหน้า ยังไม่ทันที่เธอจะทำอะไร ชายคนนั้นก็พุ่งเข้ามาหาเธอ และด้วยความหวาดกลัว มิเรียมจึงพยายามจะขัดขืน แต่ชายคนนั้นตบเธอหลายครั้งจนมึนงง มิเรียมที่ไม่มีแรงขัดขืน ถูกบังคับให้มีความสัมพันธ์ทางเพศ ในขณะที่เธอกำลังถูกล่วงละเมิด เธอยังได้ยินเสียงกรีดร้องจากห้องของลูกพี่ลูกน้องของเธอ ทั้งสองคนไม่รอดจากเหตุการณ์นี้ ในคืนต่อมา ทุกคืนมิเรียมและลูกพี่ลูกน้องของเธอ ถูกบังคับขืนใจโดยผู้ชาย บางครั้งก็เป็นคนแปลกหน้า บางครั้งก็เป็นคนที่เคยบังคับเธอหลายครั้งแล้ว ตอนแรก มิเรียมคิดว่าตัวเองและลูกพี่ลูกน้องถูกหลอกมาขายบริการ แต่จนกระทั่งเธอตั้งครรภ์ เธอถึงได้รู้ว่ามันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด โดยทั่วไปแล้ว ผู้ที่ให้บริการทางเพศจะไม่ปล่อยให้ผู้หญิงตั้งครรภ์ เพราะพวกเขาต้องการให้ผู้หญิงรับลูกค้าได้มากขึ้น แม้ว่าเผลอตั้งครรภ์ก็มักจะถูกทำแท้ง แต่หลังจากที่มิเรียมและลูกพี่ลูกน้องของเธอตั้งครรภ์ พวกเธอก็ไม่ได้ถูกบังคับอีกต่อไป และคุณภาพชีวิตของพวกเธอก็ดีขึ้นเล็กน้อย เมื่อพวกเธอแสดงความเชื่อฟังและอ่อนโยน มิเรียมก็ได้รับอนุญาตให้เดินเล่นในทางเดิน สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอตกใจมาก เพราะในทางเดินนั้นมีผู้หญิงที่ตั้งครรภ์มากมายเดินไปมา หากคนที่ไม่รู้เรื่องราวเบื้องหลัง อาจคิดว่านี่เป็นศูนย์ดูแลหญิงตั้งครรภ์ การเลี้ยงผู้หญิงตั้งครรภ์จำนวนมากขนาดนี้ ไม่ใช่เพื่อให้พวกเธอทำงานบริการทางเพศ แต่สิ่งที่มีค่าก็คือเด็กในท้องของพวกเธอ ตอนที่อยู่ในค่ายผู้ลี้ภัย มิเรียมเคยได้ยินเรื่องการค้าขายอวัยวะและทารก เธอสงสัยว่าตัวเองอาจกำลังเจอเรื่องนั้นอยู่ นอกจากลูกพี่ลูกน้องของเธอแล้ว ในชั้นเดียวกันยังมีผู้หญิงอีกสิบห้าคน บางคนตั้งครรภ์ก่อนมิเรียม สิ่งที่แปลกคือ เมื่อถึงกำหนดคลอด ผู้หญิงเหล่านั้นจะถูกควบคุมตัว เมื่อคลอดลูกแล้ว พวกเธอและลูกก็จะหายตัวไปอย่างลึกลับ แต่ในทันทีก็จะมีผู้หญิงใหม่เข้ามาแทนที่ คำถามที่ว่าผู้หญิงที่คลอดลูกแล้ว และทารกที่เพิ่งเกิดหายไปไหนนั้น ไม่ได้รบกวนจิตใจมีเรียมนานนัก เพราะเธอก็กำลังจะคลอดเช่นกัน วันที่มีเรียมคลอดลูก เธอถูกมัดติดกับเตียงผ่าตัดอย่างแน่นหนา หลังจากผ่านความยากลำบากในการคลอดลูก เธอยังไม่ทันได้เห็นหน้าลูกก็ถูกปิดตา และเด็กก็ถูกนำตัวไป จากนั้นมีเรียมรู้สึกว่าตัวเองถูกพาขึ้นรถ หลังจากการเดินทางที่เต็มไปด้วยการสั่นสะเทือน มีคนยื่นกระดาษใบหนึ่งให้เธอ แล้วผลักเธอลงจากรถ เมื่อเธอถอดผ้าปิดตาออก ก็พบว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่ห่างไกล และในมือของเธอ ถือกระดาษที่มีเงิน ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบแปด บาท หลังจากที่เพิ่งคลอดลูกเสร็จ มิเรียมคิดอะไรไม่ออก เธอพยายามอย่างเต็มที่เพื่อกลับไปที่ค่ายผู้ลี้ภัย และได้พบกับลูกพี่ลูกน้องของเธอที่ถูกส่งกลับมาเช่นกัน จนถึงตอนนี้ มิเรียมก็ได้เข้าใจแล้ว ว่าเธอและลูกพี่ลูกน้อง เป็นเพียงเครื่องมือในการคลอดลูก และหลังจากทำงานเสร็จ ทั้งสองคนได้รับค่าตอบแทนเพียง ยี่สิบ ดอลลาร์เท่านั้น แล้วลูกที่พวกเธอคลอดนั้นไปอยู่ที่ไหน และคนพวกนั้นต้องการเด็กไปทำอะไร ไนจีเรียในฐานะประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในแอฟริกา โดยมีประชากรเกือบ สองร้อย ล้านคน แต่ จี ดี พี ต่อหัวมีเพียงประมาณ สองพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดหมื่น บาท ซึ่งกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรอยู่ในความยากจน เพื่อความอยู่รอด พวกเขาหาวิธีทำการค้าในทุกวิถีทาง แต่ทรัพยากรส่วนใหญ่กลับอยู่ในมือของคนรวย ทำให้คนจนยิ่งจนลง เมื่อไม่มีอะไรจะขาย พวกเขาก็ต้องเริ่มขายคน การค้ามนุษย์ในยุโรปนั้นเป็นสิ่งที่หยุดยั้งไม่ได้ โดยแหล่งสินค้านอกจากยุโรปตะวันออก และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว แหล่งที่ใหญ่ที่สุดก็คือไนจีเรีย ครอบครัวชนชั้นกลางบางครอบครัวที่ไม่มีลูก จะเลือกสั่งลูกผ่านดาร์กเว็บ และผู้ขายในไนจีเรีย จะเลือกทารกในโรงงานทารกตามความต้องการของผู้ซื้อ การขายทารกจากสลัมไปยังครอบครัวชนชั้นกลาง เพื่อเป็นลูกชายหรือลูกสาว ถือว่าเป็นการปฏิบัติที่ดีกว่าสำหรับทารกที่ถูกขายไป ทารกที่ไม่มีผู้ซื้อสนใจ จะต้องพบกับชะตากรรมที่น่ากลัวกว่า ผู้ซื้อบางรายที่มีความต้องการพิเศษ จะซื้อทารกเพื่อสนองความต้องการของตน หมอผีในแอฟริกาก็จะใช้ทารกเป็นวัตถุดิบในการทำยา และทารกบางรายจะถูกเลี้ยงเป็นแหล่งอวัยวะ พวกเขาต้องมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นแหล่งอวัยวะสำรองให้กับคนรวยเท่านั้น สำหรับโรงงานทารกที่แพร่ระบาดเช่นนี้ รัฐบาลไนจีเรียก็ไม่ได้ละเลยในการปราบปราม แม้ว่าประชากรจะมาก แต่เนื่องจากโครงสร้างพื้นฐานที่ล้าหลัง ประเทศจึงพัฒนาไม่ทัน การจ้างงานจึงแทบไม่มี และทำให้ประชากรที่ควรจะสร้างรายได้ให้ประเทศ กลายเป็นภาระแทน ผู้หญิงที่หางานไม่ได้ ก็ต้องพึ่งพาอุตสาหกรรมทารก โรงงานทารกเหมือนวัชพืชที่ไม่สามารถกำจัดได้ นอกจากนี้ เจ้าของโรงงานทารกยังสามารถจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลเป็นจำนวนมากในแต่ละปี โดยผู้ซื้อในยุโรปก็จะจ่ายค่าบริการ ซึ่งเงินเหล่านี้กลายเป็นส่วนสำคัญของรายได้ของรัฐบาลไนจีเรีย แม้ว่าไนจีเรียจะมีทรัพยากรมากมาย แต่ส่วนใหญ่กลับถูกครอบครองโดยหัวหน้าเผ่าต่างๆ รัฐบาลมีส่วนครอบครองเพียงเล็กน้อย ซึ่งไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายของประเทศ หัวหน้าเผ่าต่างๆ มีอำนาจทางทหารของตัวเอง เมื่อเจอกับการเก็บภาษีของรัฐบาล พวกเขาก็พยายามเลี่ยงภาษีเท่าที่จะทำได้ จากสถิติ รัฐบาลไนจีเรียเก็บภาษีจากพื้นที่ต่างๆ ได้ดีที่สุดเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากเส้นทางทางการเงินของโรงงานทารกถูกตัดขาด ก็จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อรัฐบาล สำหรับโรงงานทารก รัฐบาลจึงค่อยๆเปลี่ยนจากการปราบปราม มาเป็นการยอมรับโดยปริยาย ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ก็จะได้ในสิ่งที่ต้องการ ส่วนผู้หญิงที่ต้องเสียสละเพื่อผลประโยชน์นี้ กลับมีชะตากรรมที่ดีได้ยาก พวกเธอได้รับรายได้เพียงเล็กน้อยจากการคลอดลูกแต่ละคน หลังจากใช้ชีวิตปกติได้เพียงชั่วคราว พวกเธอก็ต้องตั้งครรภ์และคลอดลูกอีก การคลอดลูกอย่างต่อเนื่อง ทำให้ร่างกายของพวกเธอได้รับผลกระทบอย่างถาวร เมื่อไม่สามารถตั้งครรภ์ได้อีกต่อไป หญิงสาวที่คลอดลูกไม่ได้ ก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากการค้าประเวณี เมื่อเผชิญกับปัญหาการอยู่รอด ผู้หญิงที่ไม่มีความสามารถในการทำงานอื่น จึงต้องใช้ความสามารถในการให้กำเนิดลูกเป็นเครื่องมือทางการค้า พวกเธอขายลูกที่เกิดมาจากตนเอง เพื่อแลกกับอาหารในมื้อต่อไป พวกเธอไม่ใช่คนไร้หัวใจ แต่เป็นเพราะการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ทำให้ต้องขายตัวเองและลูกของตัวเอง หนึ่งในสาเหตุที่โรงงานทารกไม่สามารถกำจัดได้ ก็คือความยากจน หากไม่สามารถลดช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนได้ และไม่สามารถรับประกันความต้องการพื้นฐานของคนยากจนได้ ก็จะมีอุตสาหกรรมที่ขายคนในครอบครัวมากขึ้น ซึ่งผลลัพธ์ในอนาคตจะยิ่งเลวร้ายเกินกว่าจะจินตนาการได้ เรื่องราวของวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ทุกคนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้านล่างได้ค่ะ ถ้าชอบเรื่องราวที่เราแบ่งปัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันนะคะ ที่นี่คือบันทึกพิศวง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ